เอาล่ะครับ มาต่อกันในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเรามีพนักงานแล้ว และนี่คือพนักงานขนของของเรา แต่ว่ามายืนทำไมตรงนี้ เฮ้ยใช่แล้วชั้นวางเราต้องมีเยอะกว่านี้ ต้องซื้อชั้น storage shelf 250 มี 80 แฮะรอก่อนละกัน ในส่วนของต้นไม้ก็คือของเราต้องเป็นคนรดน้ำก็ไอ้พวกนี้รดน้ำสิรดน้ำสิไม่มีผลผลิตออกมา เฮ้ยแล้วก็เป็ด โอ้โห เราเลี้ยงเป็ดได้ในราคา 250 แต่อยากซื้อชั้นวางของ storage ก่อน ชั้นวางของ storage 250 เฮ้ย ตอนนี้ 268 ก่อนซื้อเป็ดขอซื้อชั้นวางของก่อน เดี๋ยวไม่มีคนเติม ประมาณนี้ นี่ไงเอามาเติมเร็ว เหลือชิ้นเดียวเหรอ เอากลับไปไหนอ่ะเอาซื้อชั้นมาให้แล้ว ซื้อชั้นให้แล้วนะครับ เอาเดินไปเดินกลับ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ไม่เห็นเชลฟ์เหรอ น่าจะใช่ การไร่รดน้ำนี่แหละคืองานของเรา ปึ๊กปึ๊กปึ๊กต้นแอปเปิล โอ้โหใบ จากเหี่ยวเหี่ยวกลายเป็นใบสีเขียวปีเลย แล้วก็แคชเชียร์มีแค่1คน แล้วก็เราควรย้ายไอ้ตรงนี้ปั๊มน้ำเอามาไว้ด้านหน้าถังขยะดีไหม <laughs> ไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย ไว้ฝั่งนี้ดีกว่าน้ำตรงนี้โอเค เปิดน้ำปั๊มน้ำออกมา แล้วก็ขนมปังไม่ได้ทำนานแฮะ แล้วก็เราเงิน250เพื่อทำการซื้อเป็ด แล้วก็อาหารกระป๋องเราเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ น่าจะได้นะ หรือว่าตรงนี้มันเข้ามาเอาไม่ได้ ช่างมันก่อน แล้วก็เพิ่มน้ำให้เขาสักหน่อย นี่โอ้ตกเย็นแล้วเหรอ 1 ทุ่มจะ2 ทุ่มโอ้ยไวมากเลย แล้วก็เงินวันนี้ได้แล้ว261เป็ดจ๋าพี่มาซื้อเจ้าแล้ว เป็ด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  ไว้ตรงนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> ด้านหน้าทางเข้าเลย แล้วก็เป็ดต้องกินแตงกวา โอ้อยู่ข้างๆเลยโอเค เป็ด นี่คือแตงกวาของเจ้า แล้วก็ดูว่ามันจะออกมาเป็นอะไร ไข่เป็นแพ็คเหมือนไก่หรือว่ายังไงฮะ เดี๋ยว ไข่เป็นแบบนี้เลยเหรอ ลองเอามาวางดิ ปึ๊ก ไข่เป็ด <laughs> ราคาตลาดอยู่ที่ 4.36 เราขาย 4.7 ละกัน เฮ้ย เอา 4.36 นี่แหละ เราเอาราคาตลาดไปเลย เฮ้ย 436 4.36 โอเค ประมาณนี้ เราจะปรับเป็นราคาตลาดให้หมดเลยแล้วกัน คนซื้อจะได้ซื้อเยอะๆ ปรับเป็นราคาตลาดไป 1.82 หอมก็ 5.06 มะเขือเทศ 1.75 โอ้ราคาต่ำกว่าราคาตลาดเหรอ อันนี้ 1.92 โอเค ขนมปัง 7.11 ปรับครบเรียบร้อย วันนี้หมดแล้ว ขึ้นวันใหม่เลย วันนี้ได้กำไรติดลบ 252 ก็ซื้อเป็ดมา และเพื่อให้ได้ไข่เป็ดที่เยอะกว่าเดิม เราต้องเติมสารอาหารให้เป็ดสักหน่อย แล้วก็เอาไข่มา1ฟอง เพื่อเพิ่มชั้นวางอีก1ชั้น ตรงนี้ โอเค ที่เหลือก็คือรอพนักงานมาเติมของ ระหว่างนี้เราก็เปิดร้าน ส่วนผลไม้อีก2ชนิดปลดล็อกตอนเลเวล15 ตอนนี้เลเวล14 โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะเลเวล15แล้ว เอาละในวันนี้เราขายได้ทั้งหมด 571 แต่ส่วนมากมันก็จะเสียไปกับพวกอะไรนะ <laughs> พวกรดน้ำ นี่ไง supply ต้นทุนในการรดน้ำ แล้วก็ไอ้อันนี้คือค่าจ้าง <laughs> โอ้โห 160 มาดูวันนี้ราคาไข่ลดลงข้าวเพิ่มขึ้น แครอทเพิ่มขึ้น ไข่ลดลงเหรอ 202.3 โอเค แล้วก็ข้าวเพิ่มขึ้นเป็น 1.87 1.87 แครอทก็เพิ่ม แครอทเป็น 2.12 โอ้โห ถ้ามาซื้อราคาเดิมนี่ก็คือกำไรหน่อๆเลยนะ แล้วก็เปิดร้าน ตั้งราคาเสร็จแล้วเปิดร้านเลย <laughs> ตอนนี้เหลือเงินอยู่ทั้งหมด 411.99 เหรียญ ส่วนสูตรครับ โอ้โห เราไม่มีผลิตภัณฑ์น้ำตาลเลย มันต้องใช้ sugar beet ต้องเอาไปใส่ machine เพื่อผลิตน้ำตาล ใส่ machine เอาเครื่องไหนดี เครื่องนี้แล้วกัน <laughs> เพราะว่าเรารู้ว่าข้าวนี้เราจะไปใส่ไว้ตรงไหน ไว้ตรงนี้ แล้วก็รอ sugar beet ผลิตน้ำตาลออกมา จากนั้นเอามันฝรั่งมาทำเป็นเฟรนช์ฟรายไม่ใช่ เรเฮ้ยอะไรไม่รู้เฟรนช์ฟรายนี่แหละ ส่วนไอของชิ้นนี้ ทิ้งไว้นี่ก่อน แล้วมันฝรั่งอยู่ตรงนี้ โอเค มาลงเครื่องไป ปูส่วนไออันนี้ไม่เอาไปเติมเหรอ ชั้นวาง โอ้โห หมดแล้ว ไม่มีใครเอาไปเติม แล้วต้องเอามาใส่ชั้นตรงนี้ให้ คงไม่มีที่อื่นนะ <laughs> แล้วก็มาสามารถนำนม เฮ้ยนำนมมาแปรรูปได้ 400 เอาเลยอุ้ยไอ้นี่ไงที่เราต้องการ <laughs> butter มันคืออะไรเนย โอเค น่าจะใช่แหละ เอานมมาผลิต เดี๋ยวเอานมใส่ไว้ใน machine หนึ่ง ก็คือไอ้เครื่องนี้ ส่วนน้ำตาลพวกนี้เราเอาไปลงพื้นที่ขายก่อน <laughs> เรามีชั้นอยู่ ต้องวางชั้นแบบนี้ โอเค มีชั้นล่าง แล้วก็ตั้งราคาหน่อย ราคาตลาดอยู่ที่ 5.15 เราขาย 5.15 5.15 5.15 เรียบร้อย โอเค แล้วก็วางเลย แล้วก็สินค้าจากไมโครเวฟอย่าเพิ่งรีบแล้วกัน เอาสินค้าจาก machine ให้หมดก่อน ตอนนี้ดอกทานตะวัน 500 โอ้ไม่มีเงิน <laughs> เงินมีแค่300เอง แล้วก็ไอ้อันนี้พอกหมูเหรอ ต้องเลี้ยงหมูก่อน โอเคช่างมันก่อนตอนนี้เราได้ไอ้อะไรนะมันฝรั่ง แล้วก็ชั้นวางของของเรา <laughs> มันคับแคบมากเลยนะ เอาไว้ฝั่งนี้ละกัน shelf มี shelf แบบเหลี่ยมแบบนี้ด้วยเหรอ ราคา 125 เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเอา shelf แบบใส่วางของก่อน แต่ถ้ารูปเหลี่ยมเราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย ย้ายแล้วกัน ย้ายอันนี้ก่อน ปุ๊บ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 ย้ายออกมา โอเค อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้เราก็มาวางไว้ถัดๆกันเลย โอเค แล้วก็ shelf รูปเหลี่ยมมา ปึ้งปึ้งปึ้งลงเหลี่ยมพอดีเป๊ะ <laughs> จากนั้นก็ต้องเอาอันนี้ มันแพ็คเรียบร้อยแล้ว เรามาวางไว้แถวๆนี้แล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ <laughs> วางได้แค่2ชิ้นเหรอ <laughs> มันแค่เป็นเหลี่ยมเฉยๆ ราคาตลาด 5.62 แล้วก็ค่าน้ำ39 เลยเหรอ <laughs> ปั๊มที 39 39 โอเค ลงเนยไปก่อนปุ๊บ6ชิ้น จากนั้นเอาข้าวไปก่อน3ชิ้น จากนั้นก็รอผลลัพธ์ ไหนเอาเราเอามาวางสิ มันคืออะไรเอ่ย แครกเกอร์ อ๋อ เรารู้อยู่แล้วนี่นะ <laughs> ราคาตลาด 6.22 เฮ้ยไม่ใช่ 5 ต้องเป็น 6.22 โอเค เก็บแล้วก็ดึงขึ้นมาใส่ฝั่งนี้ <laughs> เวลาคนเติมมันจะได้เติมง่ายๆ อยากขยายพื้นที่ฟาร์มมากเลยตอนนี้ ถ้าขยายพื้นที่ฟาร์มในราคา 1,000 โอ้โหโคตรแพงเลย ก่อนขยายพื้นที่ฟาร์ม ขยายพื้นที่ร้านก่อนดีกว่างั้นน่ะ 500 แต่เงินไม่พอแฮะ มี 400 เอง แล้วก็ยังไม่ได้รดน้ำไอ้พวกนี้เลย <laughs> แล้วก็ไอ้ตรงนี้ VIP ต้องการแครกเกอร์ 2 เฮ้ย เราต้องผลิตแครกเกอร์ให้ VIP หรือเปล่า มีความเป็นไปได้ ต้องลองผลิตดู เออ เอาข้าวมาด้วย เอาข้าวมา เอาข้าวมาให้หมด <laughs> ผลิตแครกเกอร์ออกมา 2 ชิ้น เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราเอาไปให้ VIP เลย ส่วน VIP ที่ว่าน่าจะเป็นไอ้คนนี้ นี่ไง น่าจะมารอตั้งนานแล้ว <laughs> ไม่เคยได้อะไรกลับไป แครกเกอร์ โอเค 2 ชิ้นเรียบร้อย เออ สวัสดีครับ ผมเอาของมาให้ครับ เออ เอาแค่2ชิ้นไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องเอาใส่ข้างหลัง ไม่สามารถสร้างได้อ่ะ ก็คือมันเต็มอ่ะ แล้วมันส่งยังไงเนี่ย <laughs> หรือว่า2นี่มันหมายถึง2ลังหรือเปล่า ไหนดูซิ อันนี้น่าจะเต็มแล้วนะ ให้ โอ้ยังไม่เต็มเหรอ มาดูกัน มันจะเต็มเมื่อไหร่ อันนี้1ชิ้น ออกมา โอ้ได้อยู่ น่าจะอีกชิ้นหนึ่ง เออ เอามา น่าจะเต็มแล้ว มั้งนะ ปึ๊ก นี่ไง1ลัง โหเร่งผลิตด่วนเลย แล้วก็นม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  ถ้า next day ก็คือ VIP จะกลับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ next day <laughs> เราจะปล่อยทิ้งไว้งี้แหละ แล้วก็แครกเกอร์ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ใครเอามาเก็บ โอ้โห คนขนของของเราขยันมาก เอาไปวางชั้นให้เลย เราจะต้องเป็นคนมาเก็บเอาออก <laughs> เพื่อมาส่งให้ลูกค้า VIP สวัสดีครับ นี่คือของครับ โอเค เต็มแล้ว <laughs> เฮ้ยได้มา 200 แล้วก็ระหว่างนี้ของเราปลูกส้มไปด้วยเลยดีกว่า แต่ถ้าจะปลูกส้มเราต้องย้ายไอ้พวกพืชผลพวกนี้ ก่อนอื่นเอาแครอทมาไว้ข้างหน้าก่อน เพื่อให้สามารถปลูกส้มอะไรได้ นี่ไงเงินพอแล้วเงินมี 72 ปลูกต้นส้ม ถัดจากต้นแอปเปิลแบบนี้ แบบนี้ได้สองต้นได้ไงอะ <laughs> แสดงว่าเงินมันก็ไหลมาเทมาเหมือนกันแฮะ ต่อไปก็คือรดน้ำโอ้โหมะเขือเทศมะเขือเทศ แล้วก็มันแก้วกระเทียม <laughs> จะรดน้ำกระเทียมมันเท่าไหร่เนี่ย29ตอนนี้21อีกตีดตีดดิ <laughs> ตีดติดโอเค50กว่าแล้วรดได้แล้ว แล้วก็ตรงจุดข้างล่างนี้เราจะปลูกสับปะรดทำไมมันได้ขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่ต้นใหญ่เหรอรอมันโตแล้วกัน <laughs> โอ้ส้ม ส้ม ไม่มีใครรดน้ำเลยส้ม สับปะรด อุ้ย ออกที3ดอกเฮ้ยไม่ใช่3ผล ถัดไปจะมาในเลเวล18อีก3เวล <laughs> น่าจะนานอยู่นะ แล้วก็ไอ้ storage ตรงนี้ต้องซื้อเพิ่ม ถ้าไว้ตรงนี้นี่คือมันจะเอาเข้าไปเก็บได้ไหมอ่ะลองเอาไว้ดูแล้วกัน เงินเหลือ115ไปอีกวันหนึ่งเลย115ดูสิลบ160โอ้โหเงินติดลบ <laughs> เพิ่งเคยเห็น ติดลบได้ด้วย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเราขอจากกันไปพร้อมกับเงินติดลบนี่แหละ แล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ